ครับผมเจ้าแม่บัวตองบ้านน้ำร่อมครับรวมกับข่ายสุริยพงษ์อยู่สายน้ำทางทิศตะวันตกเจ้าแม่ประดูทองบ้านดูใต้หมู่สองอยู่สายน้ำทิศตะวันออกเป็นการแข่งขันร่องที่สามนะครับไผ่จะอยู่ไผ่จะไปกับมีในวันนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยไผ่จะอยู่ไผ่จะไปวันตกวันตกเป็นเจ้าแม่บัวตองน้ำล้อมสุริยพงษ์วันออกเป็นแม่เป็นเจ้าแม่เหมือนกันเจ้าแม่ประดูทองดูใต้บัวตองประดูทองบัวตองประดูทองเอาละดูใต้กับน้ำล้อมดูใต้น้ำล้อมตอนนี้ตั้งวันตกนำไปแล้วตั้งวันตกน้ำล้อมน้ำล้อมดองออกตัวดีน้ำล้อมออกตัวนำไปก่อนใส่เสื้อสีฟ้าแขนสีขาวน้ำล้อมนำไปก่อนดูใต้ดูใต้ใส่เสื้อสีเขียวผ้าโบกหัวสีเขียวหยอดตองนำไปแล้วตีขึ้นมาตีขึ้นมาตอนนี้น้ำล้อมนำไปแล้วพ่อแม่พี่น้องน้ำล้อมไปหนึ่งกันเจาะเหียแล้วน้ำล้อมนำไปแล้วน้ำล้อมนำไปแล้วน้ำล้อมอืออืออือนำไปก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นำไปก่อนแล้วนำขึ้นไปตีขึ้นไปตีขึ้นไปตีขึ้นไปดูใต้หมู่สองจี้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 หมู่ใต้ดูสองจี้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 เอาละครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้จี้ขึ้นไปแล้วจี้ขึ้นไปจี้ขึ้นไปจี้ขึ้นไปแล้วจี้ขึ้นไปน้ำล้อมยังนำอยู่น้ำล้อมยังนำอยู่น้ำล้อมยังนำอยู่น้ำล้อมน้ำล้อมดูใต้น้ำล้อมดูใต้น้ำล้อมดู
อ้าว
ดูไตครับดูไตจะตีตื้นได้ก่อนเจ้าแม่ประดูร้องนะครับดูไตหมู่สองครับยังตัวมาอยู่ตัวมาอยู่ตัวมาอยู่เตะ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 อันเข้าไปอันเข้าไปเร็วๆเข้าใจเข้าใจเข้าใจบ้านดูใต้หมู่สองนะครับบ้านดูใต้เจ้าแม่ประดูร้องนะครับแล้วก็เจ้าแม่บัวตองอยู่ถอยไปตรงนะครับ
ใต้
บ้านน้ำล้อมครับบ้านน้ำล้อมยังนำมาอยู่น้อยหนึ่งนำมาอยู่นำมาอยู่
น้ำอยู่น้ำอยู่น้ำรอบน้ำดูน้ำรอบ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 น้ำมาอยู่น้ำรอบน้ำรอบสุริพงษ์น้ำเจ้าแม่บัวตองน้ำรอบตองน้ำรอบสุริพงษ์น้ำมาอยู่กับเจ้าแม่ประดูทองดูใต้เต็กเขาโตโตเต็กเขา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 เอาละครับสายน้ำสายน้ำสายน้ำตะวันอ๋อสายน้ำตะวันออกนะครับสายน้ำตะวันออกเจ้าแม่ประดูทองนะครับเปิดการย่างพายไปนะครับปล่อยสายน้ำตะวันตกนะคือเจ้าแม่บัวตองน้ำรอบสุริยพงษ์นะครับสายน้ำตะวันตกคือน้ำรอบสุริยพงษ์นะครับเอาเข้าเส้นชัยไปนะครับในตอนนี้นะครับ
ก็เป็นเจ้าแม่บัวตองของพี่น้องบ้านน้ำล้อมสุริยพงษ์ตีร้อยล้ำเข้ามาเข้าเส้นชัยล้ำเดียวกับบ่ฮู้ว่ามันเกิดอะไรอย่างขึ้นนะเจ้าตีเจ้าแม่ประดูพ้องบ้านดูใต้นี่นะเจ้าของพี่น้องบ้านดูใต้หมู่สองเปิ่นย่างพาย <laughs> นะเจ้า